สวัสดีครับผม Zbangbullet คลิปนี้ผมจะพาไปเก็บดาบเกล็ดมังกรดินกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนนะครับหากคลิปของผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ ดาบเกล็ดมังกรดินค่าพลังที่จำเป็นแข็งแกร่ง 24 ชำนาญ 15 ศรัทธา 18 ทักษะของอาวุธกิโยตินลาวาดาบเกล็ดมังกรดินดาบโค้งขนาดใหญ่หุ้มด้วยเกล็ดแข็งอาวุธของมังกรดินลาวารูปร่างเหมือนกรามมังกรว่ากันว่าเดิมทีมังกรดินคือมนุษย์วีรชนผู้กินมังกรก้าวย่างพลาดพลั้งร่างที่คลานไปตามพื้นคือจุดจบของพวกเขาทักษะต่อสู้เฉพาะกิโยตินลาวาดาบเกล็ดกระโจนไปด้านหน้าฟาดพร้อมสร้างระเบิดลาวากดปุ่มเพื่อโจมตีด้วยการฟัน จุดเก็บดาบเกล็ดมังกรดินจะอยู่ที่ลิเออร์เนียนะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรหมู่บ้านเร้นลับใต้หุบเหวตรงจุดพรจะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปนะครับให้เราปีนบันไดขึ้นไปตามทางเลยครับ ขึ้นมาถึงข้างบนเราจะเจอทางให้เราเข้าไปนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายมือเราจะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปอีกครับ ขึ้นมาถึงให้เราตรงไปตามทางครับ ชิดทางด้านฝั่งขวาไว้นะครับ จะมีช่องเดินเข้าไปจะเจอลิฟต์ครับให้เราขึ้นลิฟต์ไปครับ ขึ้นมาถึงด้านบนให้เราตรงไปตามทางครับ ฝั่งขวามือก็จะมีของให้เราเก็บนะครับ เก็บของเรียบร้อยก็ตรงไปตามทางเลยครับ ออกมาด้านนอกก็จะมีจุดพรนะครับ ให้เราแตะจุดพรเสร็จแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปครับ จากนั้นก็ตรงไปตามทางขึ้นบันไดไปครับ ปีนบันไดขึ้นไปครับ ระวังค้างคาวด้วยนะครับ ขึ้นมาถึงให้เราตรงไปทางทิศตะวันตกนะครับ สังเกตจะมีบันไดนะครับให้เราปีนขึ้นไปครับ ตรงไปตามทางเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปอีกครับ ขึ้นมาถึงข้างบนให้เราตรงไปทางทิศใต้ครับ จะมีค้างคาวนะครับ ให้เราขึ้นลิฟต์ไปครับ ขึ้นมาถึงข้างบนเราจะเจอกับจุดพรครับ ตรงเข้าไปก็จะเป็นห้องบอสแล้วนะครับ เข้ามาด้านในเราจะเจอกับมังกรดินลาวานะครับ ปราบเขาได้เราก็จะได้ดาบเกล็ดมังกรดินครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ